ตัว Limited Edition ของเขานะคะ ก็จะมีรูปแพนด้าอยู่ตรงนี้นะคะ วันนี้ก็จะมี ร้อย เอ็กซ์ มา
ตัวใหม่ล่าสุดเหมือนกันนะคะ เป็นตัว Auraspeed เก้าสิบ เค Metallic
ตัวนี้ feeling อุบไว้ก่อนยังไม่บอก
โอ๊ย พูดทำไมเนี่ย
แล้วก็มาตีตัวนี้แบบรู้สึกว่า โอ้โห โอ้โห มันเบาไปเลยอ่ะ
เอา
บางทีมันอาจจะดูยากเนาะ
ใช่
แต่ว่าก็คือไงคะ ซื้อมือหนึ่งเลย
เพื่อนๆคนไหนนะคะที่กำลังรับชมอยู่กำลังหาไม้แรกหรือไม้ที่สองสามารถทักไลน์มาได้นะคะที่ ไลน์ แอดจองนาวนะคะจะมีทีมงานช่วยแนะนำให้นะคะว่าไม้ไหนที่ตีแล้วน่าจะเหมาะกับเราแล้วก็คุ้มค่าที่สุด
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพวกเราจองนาวนะคะ ก็ถือมาสองไม้ของวิกเตอร์ที่ก็มีคนคอมเมนต์นะคะ ถามเข้ามาว่าร้อย
อืม
เอ็กซ์ ที่เราถืออยู่นี้นะคะ ก็เป็น ร้อย เอ็กซ์ Limited Edition นะคะ ที่เขาทำขึ้นมาในรายการการแข่งขันของ Thomas and Uber Cup ที่จัดขึ้นที่เฉินตูนะคะ เป็นไม้รุ่นนี้ซึ่งเราเคยทดลองตัว Original มาแล้วที่เป็นตัวขาวส้มนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ตัว Limited Edition ของเขานะคะ ก็จะมีรูปแพนด้าอยู่ตรงนี้นะคะ วันนี้ก็จะมี ร้อย เอ็กซ์ มา แล้วก็ตัวที่ซันนี่ถืออยู่ตัวนี้
ตัวใหม่ล่าสุดเหมือนกันนะคะ เป็นตัว Auraspeed เก้าสิบ เค Metallic มันมี เก้าสิบ เค อยู่แล้วเนาะ อันนี้คือพิเศษ เก้าสิบ เค Metallic พัฒนามาจากตัว Original เก้าสิบ เค นะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่ เอ่อ Anders Antonsen ใช้อยู่นะคะ เป็นไม้แบบสำหรับคนที่ชอบบุกเลยทีเดียวตัวนี้ที่ทดลองมานะคะ เอ่อ สี่ ยู นะ ไม่ ไม่ได้ไปลอง สาม ยู แบบแอนทอนเซนเราน่าจะไม่ ไม่ ไม่สามารถทดลองได้ขนาดนั้นนะ ตัว เก้าสิบ เค Metallic อันนี้เนี่ยเขาใส่ตัว Metallic เข้าไปในตัวคาร์บอนใช่ไหมคะ มันก็จะช่วยในเรื่องของน้ำหนักหรือ swing weight เขาบอกว่า swing weight อันเนี้ยคือทำได้ดีมากเลย ค่อนข้างที่จะอยู่ในเลเวลสาม เลเวลสี่ จะบอกว่าหัวหนักไหมตามสเปคก็ประมาณค่อนข้าง balance แหละ ยี่สิบเก้าจุดห้าอะไรประมาณนี้เนาะ
อืม
คือไม่ได้รู้สึกจับแล้วว่าหัวหนักไปทีเดียว แต่ว่าก้านแข็งก็คือเหมาะกับคนที่บุกเลยทีเดียว วันนี้นะคะเราขึ้นเอ็นมาที่ ยี่สิบแปด ปอนด์นะคะ เพื่อทดลองในวันนี้เนาะ จะได้บอกกับคนที่ชอบบุกได้เลยว่า เอ๊ะ แบบตัวนี้ตีแล้วมัน feeling เป็นยังไงนะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัว frame aero เหมือนกันที่มันจะบางๆนิดนึงเนาะ เพราะว่าจัดอยู่ในตระกูลของสาย speed อยู่ คือบุกได้แล้วก็ยัง speed แบบหน้าไม้ก็ไวอะไรอย่างเงี้ย ช่วยในเรื่องของการสวิงของหน้าไม้ให้มันเร็วขึ้นนะคะ ไม่ใช่แค่บุกอย่างเดียว แต่ว่าหน้าเน็ตก็ยังสามารถเข้ามาได้เร็วๆเหมือนกัน
ก็มาที่ตัว Panda กันบ้างนะคะ Auraspeed หนึ่งร้อย เอ็กซ์ นะคะ ตัวนี้เนี่ยขึ้น เอ็น ได้สูงที่สุด ยี่สิบแปด ปอนด์ สี่ ยู แต่อันนี้ขึ้น เอ็น มา ยี่สิบห้า ปอนด์ ตัวนี้ feeling อุบไว้ก่อน ยังไม่บอกยังไม่บอก
โอ้ย พูดทำไมเนี่ยรอ
อ่ะให้มาดู appearance ของของตัวไม้ก่อนนะคะ อันนี้ก็จะมีสัญลักษณ์ Thomas and Uber Cup อยู่ตรงนี้ด้วยเพื่อเป็น limited edition
อืม
ซึ่งถ้าใครที่เป็นสายซื้อไม้เก็บไว้ก็ควรที่จะก็อาจจะมีสะสมมาไว้นะคะ
อืม มีไว้
ราคาขายก็ ห้าพัน มัน สาม เอ็กซ์ เอ็กซ์ แต่ละที่อาจจะแตกต่างกันเล็กน้อยนะคะ Aura Speed หนึ่งร้อย เอ็กซ์ จริงๆก็เป็นตัวที่ออกมาค่อนข้างสักพักหนึ่งแล้วนะคะแต่ว่าอันนี้เขาทำขึ้นมาเป็นในช่วงของการแข่งขัน
แล้วนะสักพักนึงแล้ว
Thomas and Uber Cup ซึ่งตอนที่เราพาไปทัวร์ที่ประเทศจีนที่กวางโจวก็เห็นไม้นี้แขวนอยู่แล้วซึ่งคนจีนเขาก็เห็นเห็นเขาขึ้นเอ็นซื้อเก็บเอาไว้เหมือนกันนะ
มีแล้วมี ใช่ไม้ตัวเอ่อ Aura Speed หนึ่งร้อย เอ็กซ์ นะคะ เป็นเวอร์ชันเฉิงตูพิเศษ by Panda
ไม้ของ Aura Speed เก้าสิบ เค Metallic สีเขียวดำโอ้
ตัวนี้นะคะ Aura Speed เก้าสิบ เค Metallic ตัวใหม่ล่าสุดนะคะ สีดำม่วงเขียว สีสวยเลย
เป็นไงบ้างคะพี่ติงหลังจากที่ไปลองตัว เก้าสิบ เค Metallic มาแล้ว
ตัวนี้ถามว่าบุกดีไหม คือ feeling มันบุกดีเลยนะ น้ำหนักค่อนข้างที่จะช่วยมากนะคะ ก้านแข็ง แต่ว่าสิ่งที่รู้สึกก็คือต้องมีความแม่นนิดนึงนะ ด้วยความที่ก้านมันแข็ง แล้วก็หัวเขาออกแบบมาให้เรื่องของ swing weight แปลว่ามันจะลงไวนะคะ ถ้าเวลาที่เราตบแล้วองศาของมือเราเบี้ยวนิดนึงอะลูกมันเปลี่ยนทิศเลยนะ เนี่ยลงข้อมือไปปุ๊บมันไปเลยนะ เหมาะกับคนที่แม่นนะคะ แต่ถามว่าน้ำหนักตบอะดีไหม คือดี ทุ่นแรงตบ ทุ่นแรงเซฟไปได้เยอะเลย ก็ต้องมีความแข็งแรงนิดนึงนะคะ ก็จะใช้ไม้ตัวนี้ได้สนุกเลยแหละ
ก็ตัวเนี้ยก้านความแข็งที่ค่อนข้างเต็มแม็ก
แข็ง
แต่ทำไมหวานยังรู้สึกว่าหวานยังพอพอตีได้อยู่อะ
เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าใช่ เพราะมันนุ่ม ปกติถ้ามันก้านแข็งมากอะ
อ๋อ
เหมือนที่บอกแล้วเราลงแรงเยอะๆอะ มันจะสั่นสะเทือนอะคือมันจะรู้สึกแบบอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
เวลาตีอะเออ
อืม
มันจะมาที่แขน แต่ว่าอันเนี้ยคือมันนุ่มนะ เป็นไม้ก้านแข็งมากที่ถือว่านุ่มมากเหมือนกัน
เอางี้ถ้าเปรียบเทียบให้ฟังง่ายๆ ถ้าก้านแข็งแต่รู้สึกว่าตีไม่ได้เลยอะเช่นริวกะวัน
ใช่ ตีไม่ได้
แต่อันเนี้ย Aura Speed เก้าสิบ
มันนุ่ม
เค Metallic รู้สึกว่าตีได้อยู่ แต่ว่าถ้าสำหรับใครที่เพิ่งมาเริ่มตีใหม่เลย แล้วเจอความสวยของไม้แล้วโดนตก ถ้าจะเอาสเปคจริงๆ ยังไม่ค่อยอยากแนะนำตัวนี้
อืมเพราะว่าอาจจะเขาเรียกว่าไง ไม่ใช่ไม้มันใส่เทคโนโลยีมาให้เราเยอะนะคะ แต่มันอยู่กับเราด้วยว่าเฮ้ยเรามีความแข็งแรงไหม เรามีเทคนิคที่ถูกต้อง เรามีกล้ามเนื้อที่สามารถแบบ รีดประสิทธิภาพมันจริงๆหรือเปล่า อย่างเช่น คือก้านที่มันแข็งมากในเวลาที่เราบิดมันก็จะไม่ค่อยโค้งใช่ไหมคะ ยิ่งถ้าแรงเราแรงผู้หญิงอย่างเงี้ย เออ มัน มันจะไม่สามารถใช้ประสิทธิภาพของก้านแข็งที่ช่วยส่งแรงให้ได้ แต่ถ้าเป็นผู้ชายหรือว่าผู้หญิงที่แข็งแรงมากๆ เออ แล้วเขามีแรงที่แบบสวิงอ่ะ มันจะดีดแบบพับแบบเหมือนแอนทอนเซ่นอย่างเงี้ยเออ
อืม
ตีสนุกมากเลย
ถ้าสมมุติว่าเป็นพวกก้านแข็งๆหรืออย่างตัวเนี้ยถ้ามีความแข็งแรงประมาณนึงอยากได้ไม้กึ่งบุกแต่ก็ยังได้ความเร็วของหน้าไม้อยู่
อืม เอาไม่ได้ช้าแล้วกัน เป็นไม้บุกที่ไม่ดี
เออเหมือนว่าตัวเนี้ยก็ค่อนข้างตอบโจทย์สมมุติว่าวันนั้นที่แบบไม่มีแรง
อาจจะยากถ้าไม่มีแรงวันนั้นมาตีก็จะอาจจะไม่ได้ประสิทธิภาพเต็มที่นะ หรือว่าคนที่เป็นสาย speed มาก่อนอยากหาไม้ที่บุกขึ้นนิดนึง แต่ว่ายังได้ speed อยู่ไหม ก็ยังได้อยู่นะคะในเรื่องของ speed แต่มันจะค่อนข้างเด่นไปทางบุกมากกว่า ถ้าอยากได้ speed ก็อาจจะลองไปดูในเรื่องของไม้ speed ไปเลย อย่างนี้นะ ก็จะแนะนำแบบนี้มากกว่า แล้วก็เราก็ไปเพิ่มกำลังของเราไปเพิ่มความแข็งแรง ถ้ายังอยากได้สาย speed และบุกนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นสายบุกแบบรู้สึกว่าไม้บุกบุกจ๋าๆของเราประจำเนี่ยมันช้า อ่ะ อันเนี้ยลองขยับขึ้นมาก็น่าจะช่วยได้
พอมาเปรียบเทียบเจ้าตัว Panda นะคะ หนึ่งร้อย เอ็กซ์ ตัวนี้กับ เก้าสิบ เค Metallic ตัวนี้ feeling ต่างเลยอะ
น้ำหนักเพี้ยนเลย
ต่างไปเลย ตีตัวนี้มาก่อนใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วก็มาตีตัวนี้แบบรู้สึกว่าโอ้โหโอ้โหมันเบาไปเลยอะจุดเด่นของตัว
เอา มันมาอืม
หนึ่งร้อย เอ็กซ์ อันนี้แบบรู้สึกว่ามันต่างจาก หนึ่งร้อย เอ็กซ์ตัวเดิมที่เป็นตัว Original คือ
ตัวเดิมใช่ไหมสีส้ม อืม
Original ส้มขาวมันก็จะมีเป็นด้ามที่เป็น free core กับด้านที่เป็นก้านที่เป็นไม้ก็ได้ลองทั้งสองตัวเลยรู้สึกว่าแตกต่างกันทั้งสองรุ่นตัวนี้รู้สึกก้านมันจะแข็งขึ้นมานิดนึงเทคโนโลยีก็จะเหมือนตัวเดิมเขาบอกว่าเหมือนตัวเดิมหมดเลยแต่พอ
อืม อืม
feeling เราตีอาจจะแบบรู้สึกต่างนิดนึงเพราะพลังแพนด้า
อืม <laughs>
อาจจะมีพลังแพนด้าอยู่ก็ได้แต่ว่าตัวนี้เวลาที่เราตีจุดเด่นของมันมันก็น่าจะได้ความคล่องตัวทั้งบุกได้วางได้เซฟได้แล้วก็ความคล่องตัวเนี่ยเหมือนให้คะแนนแบบแปดเต็มสิบ
อืม อันนี้จริง อืม อ่าจริงจริงอันนี้จริง
อืมแปดเต็มสิบเลยประมาณนี้แต่ถ้าเรื่องของความไวหน้าเน็ตเนี่ยเมื่อเปรียบเทียบกับปกติเหมือนตี
อืม
Nanoflare มามันจะไม่ได้เป็นสายที่มันแบบไวขนาดนั้นเนื่องจากตัว balance point ของ Nanoflare มันเป็นหัวเบาค่อนมาทางแบบกลางๆค่อนมาทางเบาเลยแต่อันนี้มันจะเป็นกึ่ง
กลางอืมอืม
balance balance หน่อยแล้วก็มีน้ำหนักส่งก็จะไม่ได้แบบหูหน้าเน็ตโฉบฉาบขนาดนั้นไม่ใช่ก็จะเป็นไม้ที่เล่นได้หลากหลายผู้หญิงก็น่าจะชอบนะเหมือนว่าตีง่ายตีคล่องนะคะ
อืม อืม จริงๆตัวนี้ตอนที่ลองอะนะคะ ก็คือรู้สึกว่ามันเป็นไม้ที่คล่องตัวแหละ ตีสบายก็คือลูกตบลูกตัดลูกเซฟ คือทุกอย่างอะทำได้หมด แต่ว่า key ที่สำคัญของไม้นี้นะคะ ต้องมีข้อมือนะ ลูกตบเนี่ยถ้าสมมติว่าตบแบบเหวี่ยงแขนเฉยๆ โดยไม่ใช้ข้อมืออะที่ตบเมื่อกี้รู้สึกว่าลอย แต่ถ้าเราแบบเฮ้ยเรามีสติอะแล้วเราแบบวุบใส่ข้อมือไปคือมันลงเลยนะ แล้วมันค่อนข้างไว ตัวนี้เรื่องของการ control ก็ไม้มันก็ช่วยค่ะ ไม่ได้แบบเหมือนตัวเอ่อ เก้าสิบ เค Metallic ที่แบบถ้าเราหันข้อมือเรานิดนึงแล้วลูกไปเลยอย่างเงี้ยเปลี่ยนทิศไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะไวไวกว่าละกัน แล้วก็ตีง่ายตีสบายกว่า ถ้าเราแบบตีเกมหนักๆมาแล้วอะแล้วก็อยากจะตีสบายหน่อยตัวนี้ก็ตีได้นะคะ
ทำไมอันนี้ไม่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 เป็นก้าน free core คะ
วิกเตอร์เองก็ยังอยากจะ keep character บางอย่างของตัวไม้เอาไว้อยู่อย่างเงี้ยฮะหรือบางทีแล้วการใส่ free core มาในไม้บางรุ่นมันก็อาจจะไม่เหมาะอะไรแบบเนี้ยฮะให้บางคนก็จะชอบ
ไม่เหมาะอ๋อ
feeling ที่เป็นด้ามไม้อะไรแบบเนี้ยครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าพอมันใส่
ก้านไม้ อ่า
free core มาปุ๊บอะครับมันจะออกไปในทางนิ่มเลย
นิ่มนิ่ม
อืมใช่ใช่
อาอย่างเงี้ยครับเวลา impact ลูกก็อาจจะไม่ได้รู้สึกแบบนี้อะไรเงี้ยอันนี้มันก็จะดิบๆหน่อยอย่างเงี้ยฮะใช่
โอเค โอเค ตอบคำถามและตอบคำถามว่าทำไมตัว
นะฮะ
ร้อย เอ็กซ์ เป็น free core
แบบนี้
เออ แต่ว่า เก้าสิบ เค ไม่ใช่ไม่ใช่ แต่ว่า เก้าสิบ เค ทู เป็น free core
อืมมีคนถามเรื่องของจริงมานะคะ จะมีสติกเกอร์แบบนี้ใช่ไหมคะ เราเราสามารถดูได้ยังไง ถ้าคนบอกอุ้ยสติกเกอร์อันนี้เนี่ยมันมีวิธีที่เราดูได้ไหมคะ
ผมแนะนำแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าซื้อจากร้านตัวแทนนะครับ ที่เป็นร้านตัวแทนที่แบบว่าของทางบริษัทโดยตรงอะครับ อันนี้ก็มั่นใจได้
ถ้าใครไปซื้อแบบมือสองมาบางทีมันอาจจะดูยากเนาะแต่ว่าก็คือไงคะซื้อมือหนึ่งเลย
เออใช่
<laughs> เล่นละเล่นละเล่น
มันมีวิธีเช็คได้ไหมคะ เขาสามารถเช็คกับทางทางวิกเตอร์ได้ไหมเกิดคนแบบไม่ชัวร์อะไรอย่างเงี้ย
คืออย่าง
แต่อยากได้
คืออย่างแต่อย่างปกติถ้าเกิดว่ารหัสไม้ มันจะมีแบบนี้รหัสไม้ก็สามารถดูได้ประมาณหนึ่ง ถ้าเป็นรหัสไม้ที่ขายในเมืองไทยก็จะเป็นรหัสนำหน้า TH ใช่ไหมครับ
ที เอช
หรือบางล็อตนะครับ บางล็อตที่เราเอาล็อตจากต่างประเทศเข้ามาขายเงี้ยครับ ก็อาจจะเจอรหัสรูปแบบอื่นๆบ้างอย่างเงี้ยครับ
แปลกๆนิดนึง
แต่ว่าอันนี้สามารถเช็คได้ว่าเป็นไม้ที่แบบว่าเคลมประกันในไทยได้อะไรแบบเนี้ยครับ ดูจากตัวรหัสได้ว่าล็อตนี้เป็นล็อตที่เราสั่งเข้ามาขายนะแบบเนี้ยครับ
อืม อ
อื
ื
ใช่
ม
มโอเคขอบคุณนะคะก็สำหรับคลิปตัวนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ทาง Victor Thailand นะคะ ที่ส่งไม้มาให้เรา test review แต่ว่ามันก็คงจะอยู่กับเราแค่วันนี้ <laughs> โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ใต้ล่างนะคะ ถ้ามีคลิปไหนที่อยากให้เรารีวิวเพิ่มเติมหรือไม้ตัวไหนที่น่าสนใจ คอมเมนต์ใต้ล่างกันมาได้นะคะ